สวัสดีครับ พบกับ Reference ทั่วไทยกับวุฒิชัย วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดพะเยาครับ ที่นั่นมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เขามีไอเดียสุดยอดเลยครับ เขาทำยังไงกับกำแพงรั้วนะครับ จะเป็นอย่างไร ไปชมคลิปกันครับ ที่บ้านนายสมศักดิ์เขื่อนวัง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ก็ได้นำเอาความคิดที่แปลกนะฮะสุดยอด เขาได้ซื้อจักรยานเด็กเล็กที่ใช้ไม่ได้นะครับ และใช้ได้หลายสิบคัน แล้วนำมาตกแต่งทำรั้วบ้าน สร้างความแปลกใหม่ที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือนครับทำให้เพื่อนบ้านและผู้คนทั่วไปที่ผ่านไปมา ต่างก็ให้ความสนใจนะครับ มาถ่ายรูปเป็นจำนวนมาก นายสมศักดิ์เขื่อนวังบอกว่าสาเหตุที่นำจักรยานเป็นจำนวนกว่า ยี่สิบ คัน มาทำเป็นรั้วบ้านในครั้งนี้ เนื่องจากได้เห็นจักรยานตามร้านขายของเก่า จึงได้เข้าไปสอบถามและขอซื้อ และเห็นว่ารถจักรยานทั้งหมดยังมีประโยชน์ จึงมาทำการตกแต่งและตั้งวางทำเป็นรั้วบ้าน โดยนำมาตั้งเรียงรายรอบรั้วบ้าน ซึ่งจักรยานแต่ละคันก็จะมีสีต่างๆกัน เช่นสีเขียว สีฟ้า สีขาว สีแดง และเชื่อมต่อกันเป็นแถวตามแนวรั้วรอบพื้นที่บ้านของตัวเอง จนทำให้ผู้คนที่ผ่านไปมาเกิดความสนใจนะครับ และก็มาดูชมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอีกด้วย และนี่ก็เป็นหนึ่งในไอเดียเก๋ๆของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดพะเยา พบกับ Reference ทั่วไทยกับวุฒิชัยได้ใหม่ วันนี้ สวัสดีครับ